อ่า update stock นะครับ ก็ยังอยู่นะแสนเก้า Escape ปีหนึ่งศูนย์ สองจุดสามเบนซิน ก็ยังอยู่นะจ๊ะ มาซื้อกันได้แสนเก้านะครับ สดผ่อนได้หมด วอลโว่ดีเซนนะครับ หกเก้าเก้า ปีสิบห้านะ ตัวท็อปสุดดีเซนนะครับ สวยๆ แต่สีดำด้วยนะครับ เบนซ์แวน เบนซ์แวน หกเก้าเก้านะครับ มีคันเดียวในเว็บนะ หายากมากนะครับ ตอนนี้ใครจะซื้อเก็บก็รีบไปซื้อนะจ๊ะ เปอโย อาร์ ซี แซด นะครับ เหลือคันเดียวในเว็บเหมือนกันมั้งเนี่ยนะครับ ขายอยู่ล้านหนึ่งแสนนะครับ วิโก้ เบนซิน แคลรี่บอยนะครับ ปีหนึ่งสามนะ เกียร์ธรรมดานะ แคลรี่บอย เบนซินนะ นะครับ ซี เอ็น จี สองแสนสองนะครับ เบนซ์ เบนซ์ สามร้อย อี แปดหมื่น นะครับ ซิตี้ Type C นะครับ ปีสองพันหนึ่ง เกียร์ธรรมดานะ ขาย สี่หมื่น ถูกๆ เท่าทุน เอ็กซ์ วี สี่เก้าเก้า นะครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ปีสิบหก นะครับ เกียร์ออโต้นะ สองจุดศูนย์ ไอ นะครับ หายากแล้ว ไม่ ไม่ค่อยมีแล้วในเว็บ เหลือไม่กี่คันแล้ว หมดแล้ว สี่เก้าเก้า Accord ขายเท่าทุน เจ็ดหมื่น ถูกสุดในเว็บนะครับ สีดำด้วย สีสวย ไม่ต้องไปทำสีใหม่นะครับ สีสวยขับได้เลย คันนี้ขายเท่าทุนเหมือนกันนะครับ สองหมื่น เกียร์ออโต้นะ บี เอ็ม ยังอยู่ บี เอ็ม ห้าสองศูนย์ ดี สี่เก้าเก้า Space Wagon สองห้าเก้า ยังอยู่ ยังอยู่ วอลโว่ เบนซินนะ มีเบนซิน มีดีเซลครบเลยนะครับ วอลโว่ เอส แปดศูนย์ อันนี้ สี่เก้าเก้า เบนซินขาย สี่เก้าเก้า ดีเซลตัวตัวมันได้เชนนะ ขาย หกเก้าเก้า ปโยเปิดประทุน สามศูนย์เจ็ด ซี ซี ยังอยู่ ห้าสี่ห้า ห้าแสนสี่หมื่นห้าพันบาทนะครับ จัดได้ ห้าแสนนะ ใช่ปะ ดูคาตี้ยังอยู่ ดูคาตี้ยังอยู่ เท่าไหร่นะโปรโมชั่นเลยเฮียบอกไม่มีที่จอดเก้า หมื่นเก้าพัน เก้าร้อยบาท <laughs> นะ ถูกๆเลย มาเอาไปหน่อยถูกสุดในเว็บนะเว็บในเว็บนะแสนแสนสองแสนสามนะอันนี้ของแต่งของแต่งเป็นแสนนะเนี่ย แต่เฮียบอกไม่มีที่จอดแล้ว เนี่ยดูดิเนี่ยของแต่งทั้งนั้นน่ะนะใครดูน่าจะรู้นะมาดูกันได้อเมร่า เท่าไหร่วะ หนึ่งแปดเก้าป่ะ แสนแปดเก้า ฮุนได เอลันต้า ห้าสามแสนสามแล้วมั้งตอนเนี้ย ปรับลงมาแล้วเหลือสามแสนสามพร้อมทะเบียนด้วยอ่ะดูดิ ทะเบียนสวยด้วย ส่วนคันนี้อ่ะคันนี้เท่าไหร่วะ คันนี้ หกหนึ่งห้าหกแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาท ฝนตกแล้วพี่น้อง ฝนตกแล้วพี่น้อง เบนซ์เบนซ์ก็ยังอยู่อะเนี่ยเบนซ์จำได้ปะ เบนซ์จำได้ปะ แสนสองแสนสองมาซื้อกันหน่อยเร็วๆ Accord Accord ปีอะไรเนี่ยศูนย์แปดใช่ไหม สามแสนสองด่วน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  สองจุดสี่นะคันนี้ ท็อปสุด อี แอล สองจุดสี่ ฝนตกแล้ว <laughs> เอส สามห้าศูนย์ หกแสนเก้าหมื่นบาทด่วนด่วนจัดไฟแนนซ์ได้ Civic Civic สามแสนสอง มาซื้อไปหน่อยเร็วปีสิบเอ็ดนะ แม็กสิบแปด แม็กสิบแปดเห็นไหมสวยเลย นะครับออโต้ออโต้ออโต้หมดเลยเนี่ยนี่ก็ออโต้เนี่ย นะครับออโต้ขับสี่ดีเซล สองแสนแปด นะครับ รถตู้รถตู้ คอมพิวเตอร์ ดีเซลเหมือนกัน เท่าไหร่แสนเจ็ด แสนเจ็ด อันนี้รถตู้เหมือนกันแสนเจ็ดแสนเจ็ด มาดูกันได้แสนเจ็ด วี หก เบนซิน นะครับ สวยไหม สีดำด้วยมีคันเดียวในเว็บนะ วีโก้วีโก้นี่เท่าไหร่นะมีสองแสนสองกับสองแสนเก้านะครับปีหนึ่งสามนี่สองแสนสอง ปีหนึ่งห้าสองแสนเก้านะครับ สวยเดิมพร้อมใช้เบนซินนะเบนซิน ฝนตกแล้ว ฝนตกแล้ว แจ๊สแจ๊สหนึ่งหนึ่ง ใช่ป่ะ หนึ่งหนึ่งแจ๊สหนึ่งหนึ่ง สองหกเก้าสองแสนหกหมื่นเก้าพันบาท ออโต้ออโต้ แคมรี่เบนซิน ใครจะเอาไปติดแก๊สมามามาเอาไปเลยเนี่ย นี่รถเบนซินทั้งนั้นเลยเนี่ยนี่เบนซินไปติดแก๊สได้ นะครับน้ำมันน่าจะขึ้นอย่างน้อยปีอ่ะ ยืดเยื้อ นี่ก็นี่ก็เบนซิน อี สองสามศูนย์เบนซิน นะครับเอาไปติดแก๊สได้คันนี้ขายอยู่เท่าไหร่ แสนเก้า อันนี้ก็วีโก้วีโก้มีหลายคัน นะครับ วีโก้มีหลายคัน อันนี้ลดสามสามหมื่นเก้าแล้วเนี่ย ถูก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  ออโต้นะ คันนี้เท่าไหร่สองแสนกว่าบาท ใช่ป่ะ แคมรี่ แคมรี่ คันนี้สองแปดสองแปด ไฮแลนเดอร์สองแปดเกียร์ธรรมดานะ เบนซ์คันนี้เท่าไหร่วะหกเก้าเก้า นะครับหกเก้าเก้า คันนี้แสนเก้าเก้า คันนี้ แสนแปดเก้านะครับมาดูกันได้มาดูกันได้ไปละฝนตก อัปเดตสต็อกโอ้โหฟ้าครึ้มมากเลยดูดิ นะครับ อัปเดตสต็อกนะจ๊ะ มาด้า พี ที สิบ Pro Thunder ห้าแสนห้าหมื่นห้าพันบาท เกียร์ออโต้เกียร์ออโต้นะครับปีสิบเก้า อันนี้ก็ โปร ยังไม่ Thunder นะครับเป็นออโต้นะครับสีน้ำตาลอันนี้สี่เก้าเก้าเองถูกมากนะครับออโต้ออโต้ ปาเจโร่ ปาเจโร่เก้าเก้าเก้า เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท ปียี่สิบนะจ๊ะ แอดลีดแอดลีด แอดรีดแอดรีดสีส้มออโต้สี่ประตู นะครับ เจ็ดห้าเก้านะครับ เจ็ดห้าเก้า คันนี้ก็ ไททันพลัสนะครับสี่ประตูออโต้ นะครับ หก หกแสนหกนะครับ หกแสนหก สวยๆขับสี่สีเทามาใหม่ ถ่ายไปยังวะ ขับสี่สีเทา เจ็ดเก้าเก้านะจ๊ะ เจ็ดเก้าเก้า นะครับ ขับสี่สีเทาเจ็ดเก้าเก้า แถวหลังยังไม่ได้ดูลืม <laughs> เอ็ก วี สีขาว เอ็ก วี สีขาว ห้าแสนห้าหมื่นห้าพันบาทนะครับ เอ็กซ์ วี สีขาวปีหนึ่งหกนะครับ สีขาวสวย ไททันพลัสสีส้ม หกแสนหกหมื่นหกพันบาทนะครับ สวยไหมออโต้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  ฝนยิ้มยิ้มแล้ว <laughs> รีบถ่ายก่อนนะ เบนซ์คูเป้ซีคูเป้นะครับ ซี สองร้อยคูเป้ เก้าแสน เก้าแสนเก้าแสน นะครับ นาวาร่า เกียร์ธรรมดานะจ๊ะ ล้อใหม่ ยางใหม่ คิ้วใหม่ บันไดใหม่นะจ๊ะ สี่ห้าเก้านะครับ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพันบาท ปียี่สิบ นะครับ สวยๆ ล้อใหม่ยางใหม่เลย นะครับ สวย เกียร์ธรรมดานะคันนี้ Escape Escape นะครับ ใครหา รถเบนซินไปติดแก๊สนะ ดูคลิปนี้เลยนะ มีเพียบ ดีเซลก็มี เบนซินก็มีนะ น่าจะ น้ำมันแพงน่าจะเป็นปีนะเนี่ย <laughs> สงครามยืดเยื้อนะครับ หารถติดแก๊สไปใช้ก่อนนะ ปีสองปีคุ้มอยู่ นะครับ ประหยัดได้เยอะ มันโลละบาทใช่ไหม โลละบาทได้หน่อย นะครับ ถ้าถ้าเบนซินโลละสี่บาท <laughs> ไม่ไหวนะ ขับสี่ไททันขับสี่ ออโต้ออโต้ นะครับ ห้าเก้าเก้าสีบรอนซ์ เงินนะครับ อันนี้ก็ บี ที ห้าสิบ เกียร์ธรรมดาสีขาวนะจ๊ะ สี่หกเก้านะครับ สี่แสนหกหมื่นเก้าพันบาท ปีสิบเก้า รถเข้าใหม่เบนซ์คูเป้ อี สองร้อยคูเป้นะครับ ปีหนึ่งห้าไฟใหม่ นะครับ อี สองร้อยคูเป้ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นบาท นะครับหนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นบาท คูเป้สวย นะครับ ข้างในสวยใช่ไหม เบนซ์ดีเซล ยังอยู่ เก้าแสนเก้า ยังอยู่เบนซ์ดีเซล ยังอยู่ ฝนตกยิ้มยิ้ม อี สามร้อยบูเทค หนึ่งล้านหนึ่งแสนบาท ยังอยู่ยังอยู่ ไฟใหม่นะ หน้าใหม่ นะครับ หน้าใหม่ในได้เชนแล้วนะครับ facelift สวยไหม บี เอ็ม ห้าสามศูนย์ยังอยู่ หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่นบาท นะครับชุดแต่ง M Sport นะครับชุดแต่ง M Sport สวยๆ นะครับ สวยๆยังอยู่ยังอยู่ เบนซ์เบนซ์เฮียก็ยังอยู่นะคูเป้นะ นะครับยังอยู่ยังอยู่ เบนซ์ เบนซ์ อี สามร้อย BlueTEC สีดำ คันนี้ประมาณ ล้านหนึ่ง เก้านะครับสีดำมันจะ แพงขึ้นมานิดนึงแต่ราคามาคุยได้ นะครับ ประมาณล้านหนึ่งเก้า นะครับ สุดท้าย Raptor Raptor ล้านสองเก้าล้านหนึ่งสองแสนเก้าหมื่นบาท Raptor แท้นะจะไม่ได้ทำเองนะ <laughs> Raptor แท้สีเทาแลมโบ นะจ๊ะ ออโต้ออโต้ Raptor นะจ๊ะมาดูกันได้ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มอ่ะล้านสองอ่ะล้านสองเก้า จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะฟรีดาวฟรีดาว ฟรีดาวเกือบทุกคันนะเครดิตดีมาดูกันได้